เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูช่อง T ห้า พี เอ็กซ์ นะเราอยู่กับผม T ห้า พี เอ็กซ์ วันนี้เราอยู่ในเกม Thaimon สองพันสิบห้า นะครับ เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สิบสาม เหมือนเดิมเลยนะครับมาเข้าเกมกันเลยดีกว่า ผมดูว่าภายในเกม Thaimon สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่เราเข้ามาแล้วเราเห็นเลยก็คือโปรโมชั่นฉลองกลุ่มครบ แปดพัน คนเนี่ยนะครับ เติมเงินคูณ สามสิบห้า นะครับ แบบไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดรอบนะว่าคุณจะเติมเท่าไหร่นะคุณก็ได้เท่านั้นไปเลยนะครับ โดยที่คุณเติมแพ็คสมมติคุณเติมแพ็ค หนึ่งพัน บาท คุณก็จะได้ point ทั้งหมด สี่หมื่น กว่านะใช่ไหม สี่หมื่นสองพัน กว่าใช่ไหมแล้วก็ไปเติมแพ็ค ห้าร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะได้ point เท่าเดิมนะครับ เท่าที่ปกติมันได้นะครับ ก็ประมาณนั้นก็คือแบบคูณไปเลยนะ สามสิบห้า ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่าพลาดนะครับสำหรับสายเติมถูกใจแน่นอนครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มเลยนะครับ ผมก็ขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ใส่โค้ดอย่าลืมใส่โค้ดเลยนะครับ โค้ด Thaimon เอส วี และตามด้วยเซิร์ฟที่ท่านเล่นนะครับ สมมติท่านเล่นอยู่เซิร์ฟ สิบหก ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ คุณก็ใส่ว่า Thaimon เอส วี สิบหก นะครับ มันก็จะได้ของรางวัลมากมายครับจาก จี เอ็ม นะ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทเหมือนผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลย ผมก็เติมนิดๆหน่อยๆนะครับ บางคลิปที่ผมได้แบบใช้เงินไปนะ ก็อันนั้นก็เรื่องครับ ก็ตามชื่อคลิป วันนี้ผมมารีวิว Zarude พร้อมกับใส่ skin ด้วยนะครับ อ่ะ Zarude ใช่ครับ ก็มารีวิว Zarude นั่นเอง แบบไม่มีใครขอแล้วครับ ในอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ไม่มีใครขอนะ ผมก็อยากทำเองล้วนๆเลยครับ ใช่ อยากทำเอง อยากทำเองแบบสุดๆ มา มามาดูที่ Zarude ของผมดีกว่า ผมได้ปั้น Zarude มาพลัง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ พลังค่อนข้างเอาเรื่องนะ แล้วผมก็ปั้นมาได้แค่นี้นะครับ คลิปต่อไปก็คิดว่าน่าจะเป็นรีวิวเอดูเอโดนะครับ ก็น่าจะเป็นเอดูเอโด แล้วก็ตัวไหนอีกอะ น่าจะเป็นตัวภายในทีมนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นนะ แล้วก็วันนี้ก็มารีวิว Zarude ก่อนนะครับ พร้อมใส่ skin นะ อ่า อย่างแรกนิสัยครับ นิสัยเราก็ได้เป็นนิสัย ลบอะไรอะ ลบ Special Attack นะครับ แล้วก็บวก Speed แล้วก็ผมคิดว่าก็พอใช้ได้นะครับ บวก Speed ผมก็โอเคแหละ status ค่าบุคคลผมไม่ได้รีนะครับ ตะลวงก็บวกสองครับ สีทองนะ อันนี้ก็อัพดาวเป็น อ่า เท่าไหร่ สิบสอง ดาวนะครับ แล้วก็ skill อัพหมดครับผม ค่าความพยายามก็ไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็ศักยภาพก็ไม่ได้อัพครับ ชิปก็ไม่ได้อัพนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ แล้วก็หินโลนก็ไม่ได้ใส่แล้ว อ๋อใส่อยู่ครับ ใส่ ใส่ก็อาจจะใส่ไม่ตรงสายด้วยนะครับ เครื่องประดับก็อัพไปไม่ได้อัพด้วย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมขออนุญาตอัพสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อความแรงของ Zarude นะ จะได้แบบต่อยแรงนะครับ Zarude ก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ โหดมากๆใน patch ปัจจุบันนะค่อนข้างโหดมากๆครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใส่ผมใส่เป็น ดาบแห่งการสร้างโลกนะครับ บวก speed สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวก critical อีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม นี่นะ ดีมากๆ แล้วก็กฎแห่งการสร้างโลกเมื่อเพื่อนในทีม ไม่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่มีธาตุเดียวกันกับตัวของ Zarude นะครับ หรือสองตัวขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้านให้กับ ทั้งทีมก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Zarude เป็นธาตุ ความมืดเหรอใช่ไหมมืดแล้วก็พืชนะครับ มืดพืช อืมจะเป็นธาตุอย่างนี้ ก็พัฒนาร่างก็ไม่มีอยู่แล้ว มันก็ค่าไม่ได้ภาพผมไม่ได้อัพ แล้วก็แฟชั่นนะครับ ก็เป็นชุดนักมวยหรือเปล่า นักมวยแบบมีนวมด้วยต่อย ตึงหน้าดูครับ ร่างปกติก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นลิงแบบ อะไรครับเนี่ย ผมจะไปรีวิวแบบ ไม่ใส่ skin ก่อนแล้วกันนะ โอเค รีวิวแบบไม่ใส่ skin ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับ เรารีวิวในด่านเดิมเลย มาผมมารีวิวในด่านเดิมเลยดีกว่า เอาออกครับ เอาออกให้หมด แล้วใส่ Zarude เข้าไปครับ เพียงตัวเดียวนะ มันก็จะรีวิวเพียงตัวเดียว เหมือนเดิมทุกคลิปที่เราเคยทำครับ มาครับ ผมยังไม่ได้อธิบายเรื่อง skill นะฮะ ผมผมจะลืมนะครับ เอ่อ ผมลืมพอได้นะครับ ก็จะมาถึงก็จะมี เอ่อ อะไรรอบตัวครับของ Zarude นั่นก็จะเป็นอะไรเขียวๆขึ้นมา นั่นเองนะ มีอะไรไม่รู้ขึ้นมานะครับ ก็ skill หนึ่งครับ skill ปกติ ตีธรรมดาไป การเหวี่ยงแล้วก็ลงนะครับ เหมือนผมเคยรีวิว Zarude แล้วนะในคลิป ของเกมเมกามอนนะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นเป็นการอธิบาย skill ครับ ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมดูคลิปนั้นนะครับ อธิบาย skill ไว้หมดแล้วนะ แล้วก็พร้อมกับสุ่มตัวละครนะครับ skill ที่สองครับ กระชากเข้ามาแล้วก็ต่อย โอ้ แล้วก็พร้อมกับหายตัวด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมเวลาพอนะครับ เราเอาไว้ใช้ ulti ไว้ใน turn หน้าแล้วกันนะ มาครับ ยังไม่ทันเริ่มเกมนะครับ มา ultimate skill ครับ นี่หมัดเขียวนะครับ บุ๊บไปแล้วต่อย แล้วตามไปต่อยอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ต่อยลงมาไม่คำราม ต้นไม้เราเป็นซีซั่น damage นะผม ก็ตีลงมา ก็ตีลงมาไม่เข้าแน่นอนครับ เอาตี skill สองสวนกันไปครับอืมหายตัวนะ ก็ตีมาอีกทีนึงครับ แล้วก็ตีมาดาพอนะแล้วก็ปุ๊บเข้าไป แล้วก็ตีเอ่อ ulti ใส่เรควอซ่าเลยครับ เรควอซ่าโดนแน่นอนครับ โหเล่นนะเหมือนในป่าเลยนะเป็นลิงนะโหในป่าแล้วก็ลากเรควอซ่าขึ้นไปต่อยข้างบนครับโหต่อยไปเจ็ดหมื่น damage แล้วต่อยตามลงมา หนึ่งแสน damage แล้วสองแสน damage อืมคำราม เอาก็สร้างต้นไม้ออกมาครับ ไปสี่แสนห้าแสนสี่หมื่น damage หายไปเลยครับ อืม นี่แบบตอนยังไม่ใส่ skin นะครับ ก็เท่แล้วนะ ตอนไม่ใส่ skin ก็เท่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ ไม่ต้องเป็นต้องซื้อ skin เหมือนผมก็ได้ skin นี้ราคาหนึ่งแสนเพชรเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมไปจัดนะครับเมื่อใส่ skin แล้ว ใส่ skin ก็บวกเหมือนเดิมครับ ก็คือบวก P Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราคีห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกเหมือนเดิมเลย เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า มา แบบใส่ skin เนี่ยก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปค่อนข้างมากนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิว skin ไหน หรืออยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรบอกได้นะครับ โอ้โห แค่เมื่อกี้เปิดเกมมานะ มันจะมีนวมต่อยลงมาที่พื้นนะครับ ทำให้โปเกมอนของอีกฝั่งเนี่ยหายไปเลยนะ skill หนึ่งครับ อืม ชาร์จหมัดนะครับ ชาร์จไปข้างหลังแล้วก็ต่อยเข้าไปนะครับ ก็ค่อนข้างเท่นะครับ skin เท่มากนะครับปลด skin ก็เท่นะ ไม่ใส่ skin ก็เท่นะครับ มาครับ skill สองครับ ตอนใส่ skin แล้วต่อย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 รัวๆเลยนะ ต่อยต่อยต่อย ก็ skill หนึ่งครับ ชาร์จแล้วก็ต่อยไปทีนึงครับ โอ้โห เห็นไหมครับ จะมีนวมมาจากบนฟ้านะครับ มาครับ ultimate skill ครับ จากทางนี้ โอ้โห เป็นมวยด้วย สนามมวยอะ ต่อยเนี้ย โอ้โห เนี้ยโดนต่อย โดนเสยขึ้นไปครับ แล้ว โอ้โห อุ้ย เท่าไหร่เลยครับ โอ้โห เก้าหมื่นแล้ว เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลอะ โอ้โห ต่อยทีหายเลยครับ เป็นเนียสนะ อ่า ส่วนฉันก็เนียสไง มี เอ่อ เหมือนเด็กอะไรไม่รู้ครับ ต่อย ไม่ใช่ต่อย เกาะอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ เกาะอยู่ข้างหลังซารูทเห็นไหมครับ มี มีเด็กอยู่ข้างหลังนะ ผมไม่รู้ประวัติเกี่ยวกับซารูท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่อยไป มาแล้วเราท้าเรโกซ่าต่อยกันดีกว่า มาเรโกซ่าต่อยกัน เอ้ย รางวัลเป็นล้านเลยนะ เป็นพันล้านเลยนะ โอ้โห ต่อยต่อยต่อย เสยเนียสขึ้นไปครับ โอ้โห แล้วก็ง้างหมัดต่อย อืม ตอนนี้เจ็ดแสนหกหมื่น damage นะ โอ้โห ชนะเลยครับ ได้แชมเปี้ยนไปครับ เลย โอ้โห โอ้โห ต่อยแรงมากครับ อืม skin ที่เท่มากๆนะครับ หนึ่งตัวเป็น skin ที่เท่มากๆ ผมยกให้เป็นอันดับสามเลยนะ เป็น skin ที่เท่มากๆ เรื่องเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากครับ และก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ